สำหรับสูตร โพรโพลิสสเปรย์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นนวัตกรรมสมุนไพรจากทาง อย.ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของทางบริษัทในในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รวมถึงในส่วนของไอยาลา ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมตัวแรกของบริษัททำให้แบรนด์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบในยาน้ำแก้ไอสูตรสมุนไพรยุคใหม่ จนตอนนี้เราก็มาเป็นอันดับหนึ่งได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างจะยากนะครับในวงการ healthcare ที่แบบบริษัทในเมืองไทยเนี่ยสามารถทำในลักษณะนี้ได้ ล่าสุดที่ดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมูลค่าในการที่ว่าบริโภคยาทั้งหมดทั้งนำเข้าและผลิตในประเทศเนี่ยประมาณ สองแสนสี่หมื่น ล้าน มันสูงขึ้นมากโดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ผ่านมา ในส่วนของมูลค่าของตลาดนะครับมันมีการเติบโตค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาที่มองว่าเป็นวิกฤตของหลาย ๆ อุตสาหกรรม แต่ในส่วนของภาค healthcare ของของทางเราเองมองว่ามันเป็น positive impact ที่ทำให้มันโตขึ้นมานะครับ ซึ่ง T.MAN เองก็ได้ในส่วนนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้ายาแผนปัจจุบันหรือสินค้า healthcare ต่างๆ ในส่วนของตัวสินค้าที่เป็นนวัตกรรมหลาย ๆ อย่างที่ลงทุนตั้งแต่สมัยคุณแม่นะครับ ต้องยอมรับว่าคือถ้าเกิดเรายังไม่ได้ทำในส่วนนวัตกรรมมารองรับตรงนี้ เรายังเป็นบริษัทยาที่ยังทำยาที่เป็นเหมือน generic ทั่วไปที่รอให้บริษัทข้ามชาติเขาหมดสิทธิบัตรแล้วเราก็มาผลิตจำหน่ายต่อ เราก็ไม่มีความแตกต่างอะไร ที่บอกไปว่ายาจริงมันมียาที่เป็น patent drug ก็คือเป็นยาที่ยังติดสิทธิบัตรอยู่ วัตถุประสงค์ในการทำยาที่ติดสิทธิบัตรเนี่ยคือเป็นการพัฒนายาจากตัวเดิมที่ที่มันมีอยู่แล้ว พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ในแง่ของเรื่องของประสิทธิภาพดีขึ้น เร็วแรงขึ้น หรือลดขนาดการทานให้น้อยลง หรือลดในเรื่องของผลข้างเคียงต่างๆ ที่เกิดขึ้นมันก็จะมีการลงทุนต่างๆ เรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี เป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน เขาก็ได้ความคุ้มครองในส่วนของตัวสิทธิบัตรมาประมาณ ยี่สิบ ปี ฉะนั้นในช่วง ยี่สิบ ปีเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของการทำตลาด ไม่ใช่แค่ประเทศเดียวนะครับ เป็นการทำตลาดทั่วโลก เพราะว่าเขามีระยะเวลา ยี่สิบ ปี ในการที่ว่าจะต้องทำตลาด เพราะหลังจาก ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยกฎหมายจะไม่คุ้มครองกันแล้ว ก็จะมีบริษัทอย่าง local made ในแต่ละประเทศ หรือแม้แต่ของ T.MAN เองสามารถเข้าไปผลิตได้ เราก็มีการวางแผนว่ายาตัวไหนมันกำลังจะหมดสิทธิบัตร เราก็รีบจะเป็นเจ้าแรก ๆ ในการที่ว่าจะไปพัฒนายาตัวนั้นให้ออกมา เพื่อจะได้ช่วยให้คนไทยเข้าถึงยาได้ในราคาที่เกินครึ่ง เราก็สามารถเอามาช่วย subsidize แล้วก็มามาช่วยในเรื่องให้ราคาสามารถเข้าถึงได้ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเฮ้ยทำไมราคามันถูกเกินครึ่ง และคุณภาพมันจะเทียบเคียงกับของ original เนี่ยมันจะเทียบเคียงกันได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องให้เครดิตในส่วนขององค์การอาหารและยา เขาจะมีguideline ในเรื่องของการที่ว่าเฮ้ยคุณจะผลิตยาตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีตัวเรียกว่า playbook ถ้าเกิดเราอยากจะผลิตยาอะไร คุณต้องทำให้ได้มาตรฐานตาม pharmacopoeia เนี่ยตามหัวข้อเนี่ยทั้งหมด อย.เขาก็ดูและตรวจสอบแล้วคุณทำได้จริง เรามองว่าคือการที่เราอยากจะสร้างนวัตกรรมเพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยเนี่ย มันต้องมาจากนวัตกรรมที่บอก ซึ่งก็รู้สึกว่าเรามาถูกทางแหละ ในการทำตลาดที่ผ่านมาเนี่ยผู้บริโภคเองก็ตอบรับในคอนเซปต์ตรงนี้มาเรื่อยๆ สร้างฐานลูกค้าสร้างฐานแฟนคลับขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็ยิ่งยิ่งทำยิ่งมั่นใจ และก็กล้าลงทุนกับในส่วนของการสร้างแบรนด์จากสินค้าที่เป็นนวัตกรรมสมุนไพร มาโดยตลอด ทั้งสองตัวนี้ต้องเล่าที่มาก่อนว่ามันเป็นสินค้านวัตกรรมจากสมุนไพรที่บริษัทสร้างขึ้นสำหรับสูตร โพรโพลิสสเปรย์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นนวัตกรรมสมุนไพรจากทางอย.แล้วก็มีในเรื่องของการเคลมได้ว่าสามารถรักษาอาการเจ็บคอที่เกิดจากการติดเชื้อ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของทางบริษัทในในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จนตอนนี้เราก็มาเป็นระดับหนึ่งได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างจะยากนะครับในวงการ healthcare ที่แบบบริษัทในเมืองไทยเนี่ยสามารถทำในลักษณะนี้ได้ รวมถึงในส่วนของไอยาลาถ้าเป็นในเรื่องของตัวยาแก้ไอที่ทำในเรื่องของสารสกัดสมุนไพรที่ทำในรูปของยาน้ำแก้ไอ ก่อนที่เรา develop ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องยอมรับว่ายาน้ำแก้ไอสมุนไพรเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีในเรื่องของความไม่โอเคในเรื่องของรสชาติ แต่เราก็มองเห็นช่องว่างทางโอกาสตรงนี้เราก็เลยทำขึ้นมาเป็นตัวยาน้ำแก้ไอสมุนไพรซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมตัวแรกของบริษัท ในเครือของบริษัท แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีก็ทำให้แบรนด์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบในยาน้ำแก้ไอสูตรสมุนไพรยุคใหม่นะก็คือจะทำเป็นในรูปแบบของสารสกัด แล้วก็มีรสชาติสมุนไพรที่ทานง่าย แล้วก็จิบในครั้งแรกเนี่ยมันก็ช่วยทำให้โล่งคอระงับอาการไอได้ทันที ตั้งแต่ครั้งแรกที่จิบ ถ้าเป็นอุตสาหกรรมยาแผนปัจจุบันเนี่ยมันก็จะโตแบบเนิบๆแต่มีความมั่นคง แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นที่เป็น healthcare ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมเวชสำอางหรือสิ่งอื่นๆผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่เป็นทางเลือกแทนยาแผนปัจจุบันเนี่ย ก็ยังมีการเติบโตที่อาจจะสูงกว่ายาแผนปัจจุบัน เพราะว่าจริงๆเทรนด์ของผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นในต่างประเทศหรือในประเทศไทยก็ตามเนี่ยตอนนี้เทรนด์การบริโภคเนี่ยคือเขาเหมือนใส่ใจตัวเองมากขึ้น คืออยากจะกินอะไรที่เหมือนป้องกันดูแลตัวเอง ไม่ให้ร่างกายเจ็บป่วย ตรงนี้เราก็เลยมองว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่ T.MAN เนี่ยทำทั้งสองอย่าง ไม่ว่าจะเป็นยาแผนปัจจุบัน ที่ดูรักษาโรคที่ปลายเหตุ แล้วก็ในเรื่องของ healthcare ที่ป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้น เราเราทำทั้งสองส่วน ฉะนั้นทิศทางการเติบโตของบริษัทเนี่ยก็จะโตไปทั้งสอง direction นี่แหละครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ weight น้ำหนักไปที่ทั้งทั้งสองส่วนเนี่ยพอๆกันเราก็มองเห็นเทรนด์นี้ว่าเฮ้ยเออมันอาจจะแบบไม่ได้หวือหวาแต่มีความมั่นคง เราก็เลยตอกย้ำว่าโอเคเราก็จะเป็น healthcare company healthcare เนี่ยถ้าเทียบกับยา คือมันกว้างกว่า มันก็หมายถึงโอกาสที่เราจะได้ในเรื่องของการเติบโตในธุรกิจภาพรวมเนี่ยในส่วนของบริบทของแต่ละประเทศนั้น ซึ่งเราก็ไปทำงานร่วมกับทาง partner เราในแต่ละประเทศนั้นว่าลักษณะของประชากร หรือความต้องการของแต่ละประเทศนั้นนะมีสินค้าอะไรที่น่าจะตอบโจทย์ เราก็ไปทำตลาดมาอย่างต่อเนื่อง แต่หลังจากนี้เราจะปรับรูปแบบการทำการตลาดร่วมกับ partner ใหม่ โดยที่จะเอาตัวพระเอกอย่าง โพรโพลิสเนี่ยไปทำตลาดในต่างประเทศหลังจากนี้ให้ได้มากและมากกว่าเดิมด้วยมากกว่า สิบ ประเทศที่เราทำอยู่ ตอนนี้เราเริ่มเจาะไปในหลายประเทศมากๆ เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ อย่างอเมริกาก็กำลัง develop อยู่ เกาหลีก็ยัง develop อยู่ นะครับ ซึ่งซึ่งก็คิดว่าน่าจะสนุกนะครับ หลังจากนี้ครับ